อย่าไปกลัวว่าเขาจะหายไปค่ะ ถ้าเขาคือคนที่ใช่ของคุณจริงๆ มันไม่มีใครเอาเขาไปจากคุณได้ แต่ถ้าเขาเป็นคนที่ไม่ใช่ ต่อให้คุณพยายามหนักแค่ไหนนะคะ คุณก็ไม่ได้ครอบครองเขาอยู่ดี คุณก็ต้องเสียเขาไปอยู่ดี เพราะฉะนั้นนะคะ ให้คุณทำใจให้สบายนะคะ แล้วคุณจะเลิกกลัว เมื่อคุณคิดว่าอะไรที่มันเป็นของฉัน ก็ไม่มีใครเอาไปได้ คุณจะใช้ชีวิตแบบเบาสบาย ผ่อนคลาย คุณจะเลิกกลัว ทำไมการไล่ตามถึงได้ทำให้ความรักไกลออกไป และสี่วิธีที่จะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่ดึงดูดความรักแทนการไล่ล่านะคะ และสี่วิธีนี้นะคะ จะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่ดึงดูดความรักที่ดีที่สอดคล้องกับพลังงานของคุณด้วย ผู้หญิงหลายคนเชื่อว่าถ้าเราชอบใคร เราต้องแสดงออก ต้องพยายาม ต้องทำให้เขารู้ว่าเราพิเศษกว่าผู้หญิงคนอื่น คือเราทำเยอะกว่าผู้หญิงคนอื่น เลือกฉันสักทีเถอะ ฉันทำเยอะขนาดนี้นะคะ เป็นเพราะว่าพลังงานของคุณนั้นขาดนะคะ แต่ทำไมยิ่งทำมากเท่าไหร่ เขาก็ดูห่างไกลออกไปนะคะ เพราะความรักไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไล่ล่า แต่เป็นสิ่งที่เราจะต้องดึงดูดเข้ามาค่ะ การไล่ตามทำให้พลังงานของเรากลายเป็นพลังงานของการร้องขอ การที่เราพยายามมันคือพลังงานของความขาด เราเราทำเยอะ เราอยากให้เขามอง เราอยากให้เขาเลือกเราสักทีนะคะ การที่เราไล่ล่าพยายามหนักมาก คือพลังงานของการขอไม่ใช่พลังงานของการรับ และผู้ชายสามารถรับรู้ได้ทันที เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งพยายามมากเกินไป ซึ่งทำให้เสน่ห์ของคุณนะคะ ลดลงโดยไม่รู้ตัวนะคะ นี่ไม่ใช่การเล่นเกมนะคะ แต่มันคือพลังงานที่ถูกส่งคือออร่าที่ถูกส่งออกมาจากตัวคุณ เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งพยายามหนักมาก เป็นเพราะว่าเธอมีความกลัว และเมื่อคุณมีความกลัว คุณก็ไม่ได้ส่งพลังงานของความรักออกไปใช่ไหมคะ แล้วจะต้องทำยังไงนะคะ วันนี้นิกมี สี่ วิธีนะคะ ให้เรานะคะฝึกไปด้วยกันนะคะ นี่ก็ยังฝึกอยู่นะ แล้วคุณก็จะเห็นว่าความรักที่แท้จริงนะคะ จะไหลเข้ามาโดยไม่ต้องไล่ล่า เขาจะไหลเข้ามาหาคุณแบบธรรมชาตินะคะ หนึ่งนะคะ หยุดพยายามค่ะ และปล่อยให้เขาเป็นฝ่ายเข้าหาบ้างค่ะ ให้เขาทำงานบ้างนะ คุณไปทำงานแทนเขาหมดนะ มันก็ทำให้เขาแบบว่าขี้เกียจ ผู้ชายก็ชอบความท้าทายค่ะ เมื่อคุณถอยกลับนะ และก็อยู่กับพลังงานหญิงของตัวเอง คุณจะเริ่มเขาจะเริ่มสังเกตนะ แล้วเขาก็จะให้ความสนใจมากขึ้น อย่าไปกลัวว่าเขาจะหายไปค่ะ ถ้าเขาคือคนที่ใช่ของคุณจริงๆ มันไม่มีใครเอาเขาไปจากคุณได้ แต่ถ้าเขาเป็นคนที่ไม่ใช่ ต่อให้คุณพยายามหนักแค่ไหนนะคะ คุณก็ไม่ได้ครอบครองเขาอยู่ดี คุณก็ต้องเสียเขาไปอยู่ดี เพราะฉะนั้นนะคะ ให้คุณทำใจให้สบายนะคะ แล้วคุณจะเลิกกลัว เมื่อคุณคิดว่าอะไรที่มันเป็นของฉัน ก็ไม่มีใครเอาไปได้ คุณจะใช้ชีวิตแบบเบาสบาย ผ่อนคลาย คุณจะเลิกกลัว เพราะคุณจะรู้ว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะได้สิ่งดีเสมอนะ สองค่ะ Focus on yourself นะคะ คนสวย นางฟ้า โฟกัสที่ตัวเองให้มากขึ้นนะคะ แทนที่จะถามว่าเขาคิดอะไรอยู่ เขาชอบเราหรือเปล่า เขารู้สึกยังไง ฉันพูดแบบนี้ แล้วทำให้เขารู้สึกแบบไหนนะคะ คุณเอาพลังงานไปจดจ่ออยู่ที่เขา คุณเลือกเขาตลอดเลย วันนี้ลองเปลี่ยนเป็น วันนี้ฉันจะทำอะไรให้ตัวเองมีความสุข วันนี้ฉันอยากจะรู้สึกยังไง วันนี้ฉันจะทำอะไรให้ฉันมีความสุขแล้วก็ enjoy กับชีวิตมากขึ้นนะคะ พลังงานของผู้หญิงที่มีความสุขนะคะ จะเป็นพลังงานที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ มันเป็นพลังงานของความรัก ความอิ่ม ความเบาสบาย ความไว้วางใจ นี่คือพลังงานที่สอดคล้องกับจักรวาลที่จะดึงดูดทุกอย่างเข้ามา รวมถึงความรักที่ใช่ และก็ความมั่งคั่งด้วย ความรักและความมั่งคั่งคือใช้พลังงานเดียวกันนะคะ เมื่อคุณเป็นผู้หญิงที่ใช้ชีวิตด้วยความรัก เบาสบายผ่อนคลายนะคะ อัตโนมัติค่ะ โอกาสเงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามา ผู้ใหญ่ก็จะเมตตาคุณอย่างมากมายนะคะ สามนะคะ embody your feminine energy นะคะ ก็คือเป็นตัวเองในแบบที่มีเสน่ห์ที่สุดค่ะนะคะ เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่คุณรู้สึกรักและภูมิใจ ที่คุณมองไปในกระจกแล้วคุณรู้สึกว่า อื้อหือ ผู้หญิงคนนี้ทำไมช่างมีเสน่ห์จริงๆ จงเป็นผู้หญิงที่มองเข้าไปในกระจกเมื่อไหร่แล้วก็โอ๊ยหลงไหลตัวเองนะคะ พลังผู้หญิงที่แท้จริงนะคะ ไม่ใช่การพยายามทำให้ใครรักนะคะ แต่คือการกลับมารักและก็เลือกตัวเองนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีความสุขนะคะ นุ่มนวล มีเสน่ห์ เบาสบาย เป็นธรรมชาติ หัวเราะง่าย กินอร่อย นอนหลับสบาย นั่นคือพลัง feminine energy นะคะ มันเบาสบายค่ะ คุณไปทำงานยากมาตลอด แล้วคุณก็ไม่กล้าที่จะหยุดด้วย เพราะว่าคุณกลัว กลัวว่าถ้าคุณทำน้อยลงแล้วเขาจะไม่รัก นี่ไง คุณกำลังไม่เลือกตัวเองอยู่นะคะ ไม่ต้องวิ่งตามใครเลยจากที่รัก เพราะเมื่อคุณเข้าถึงพลังนี้นะคะ เขาจะเป็นฝ่ายเข้ามาหาคุณเองค่ะ แล้วถ้าเขาไปล่ะคะ ก็แปลว่าเขาไม่ใช่ของเรา ก็แปลว่าจักรวาลกำลังนำส่งสิ่งที่ดีกว่าเข้ามา คุณไม่มีอะไรจะต้องเสีย คุณมีแต่จะตื่นเต้น โอ้ อะไรที่ดีกว่ากำลังจะเข้ามา ฉันจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับสิ่งใหม่ นี่ไงมันตื่นเต้นออกใช่ไหม สี่ค่ะ stay open ค่ะที่รัก เปิดใจต้อนรับผู้ชายที่สอดคล้องกับพลังงานของคุณ อย่าไปจะเอาคนนี้ ไม่ได้คนนี้หนูจะไม่มีความสุขในความรักนะ บางบางคนนะคะ คือนี่เข้าใจความรู้สึกเลยนะว่านี่ก็เคยอยู่จุดนั้นมาก่อน จะเอาคนนี้ค่ะ ถ้าไม่ได้คนนี้ ชีวิตนี้เหมือนว่ามันจะไม่สามารถดำเนินไปได้ด้วยความสุข วันนี้นะคะ นี่อยากจะให้คุณนะคะ ลองนะคะ ให้โอกาสตัวเองอีกครั้ง ลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า แล้วถ้า ฉันมัวแต่หมกมุ่นกับการที่จะเอาแต่คนนี้ แล้วถ้าฉันพลาดโอกาสที่จะได้สิ่งที่มันดีกว่าล่ะ แล้วถ้าฉันพลาดโอกาสและก็เสียเวลากับการที่สิ่งที่ดีกว่าจะเข้ามาหาฉันล่ะ แล้วถ้าสิ่งใหม่ที่จะเข้ามามันดีกว่า มันทำให้ฉันสุขมากกว่า มันทำให้ฉันเติมเต็ม fulfill มากกว่าล่ะ คุณลองถามตัวเองแบบนี้นะคะ ถ้าเขาคือคนที่ใช่ หรือแม้ว่าเขาจะกลับมาอีกครั้งนะคะ คุณก็จงต้อนรับคุณด้วยพลังหญิงของคุณค่ะ อย่าปิดกั้นตัวเอง เพราะอดีตหรือความกลัวนะจ๊ะ แต่ให้เปิดใจดูว่าเขาสอดคล้องกับพลังงานของคุณตอนนี้หรือไม่ ถ้าความสัมพันธ์นี้มีค่าพอ ให้แสดงความรู้สึกออกมาอย่างอ่อนโยน พลังงานของคุณจะเป็นตัวบอกเขาเองว่าคุณรู้สึกอย่างไร ความรักไม่ใช่เกมของอีโก้ ไม่ต้องแกล้งเย็นชาเพื่อให้เขาตามหา แต่เป็นตัวเองในแบบที่อบอุ่น มีเสน่ห์และมีคุณค่าเสมอ ถ้าเขาคือคนที่ใช่คุณจะสัมผัสได้เองนะคะ และความสัมพันธ์นี้จะค่อยๆเติบโตไปในทิศทางที่งดงามขึ้นทุกวัน ถ้าคุณอยากเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ดึงดูดความรัก และเป็นตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ นิดมี E-Book ที่ชื่อว่า thirty Day Feminine Magic เมื่อคุณได้รับ E-Book นี้นะคะ คุณจะเปลี่ยนพลังงานของคุณ ผู้หญิงมากมายเปลี่ยนเพราะ E-Book เล่มนี้นะคะ เป็น E-Book ที่ทำให้คุณกลับมาอยู่ในพลังงานผู้หญิง มีชีวิตที่เบาสบาย มีความสุขผ่อนคลาย และถ้าคุณรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วอะนะ ก็คอมเมนต์ thirty day สามสิบ วันมานะคะ เดี๋ยวนี้จะส่งโปรโมชั่นสุดพิเศษให้นะคะ